เหมาะสำหรับรถที่ หัวสูบไม่นูนมากนะครับ แคมองศาไม่ลึกมาก ท่อไอเสียไม่ใหญ่มาก เน้นขับสนุก สปริงวาล์วไม่ต้องแข็งมาก เนี่ยเป็นเวอร์ชันนี้ สวัสดีก่อ คลิปนี้ยังอยู่กับ สาวกชักเดิมอยู่ วันนี้จะมารีวิวว่าข้อเหวี่ยงชักเดิม step นะรถขี่เล่น ซึ่งแยกรถแข่งนะครับ มันมีกี่ step แต่ละ step เหมาะสมกับรถประเภทไหนบ้างเนี่ยวันนี้จะพามาดู ส่วนรถแข่งนี่ก็จะเป็นเวอร์ชันนี้นะครับเนี่ย ถ้าใครอยากรู้คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังว่ารถแข่งกับรถทิปมันต่างกันยังไง และควรใช้รถทิปไหม แต่วันนี้มาดูเรื่องนี้กัน57 59ชักเดิม หลังจากเรารู้เรื่องการเจาะสลักไปแล้วว่า สลักเราเนี่ย มันพลิ้วไหวทั้งสายน้ำแล้วก็มีความตึง ความนิ่ง ความแน่นแค่ไหน วันนี้จะพามาดูนี้พวกนี้อัดไว้แล้ว step หนึ่งเลยดีกว่า เป็นข้อเหวี่ยง สล็อตบน ย้ายตำแหน่ง ย้ายย่านข้อเหวี่ยงพวกนี้จะใช้ย่านรอบอยู่ประมาณ 10,000 ถึง 11,000 เหมาะสำหรับรถที่ หัวสูบไม่นูนมากนะครับ แคมองศาไม่ลึกมาก ท่อไอเสียไม่ใหญ่มาก เน้นขับสนุก สปริงวาล์วไม่ต้องแข็งมาก เนี่ยเป็นเวอร์ชันนี้ เวอร์ชันแรกที่ เป็นจุดเริ่มต้นของชุดคว่ำถาด แล้วก็โมมาพวกนี้อัดสลักเบาไปให้แล้วเนี่ย เนี่ย อันนี้ได้เป็น stage หนึ่ง stage สอง เนี่ยอันนี้มอมแมมนิดนึงยังไม่ได้ล้าง ก็จะเป็น ย้ายน้ำหนัก เหมือนเดิม เปลี่ยน main แต่อันนี้จะมีเรื่องการถ่วง นะครับถ่วง balance แล้วก็ถ่วงเร่งรอบไปด้วย ข้อเหวี่ยงชุดนี้ สามารถทำรอบเครื่องได้ถึง 13,500 รอบ นี่เป็น stage สอง นะครับเป็น stage สองสำหรับรถที่มีความร้อนคิดว่าไม่เยอะแล้วกัน แล้วก็มีราคาถูกกว่า นี่ตัวนี้ เรามาดูตัวนี้ตัวท็อปเลยซึ่ง ชุดเนี้ยที่ผมเคลมว่า แรงกว่าชุดพามความถาด1แรงม้าก็คือมีการอัพลูกสูบเป็นลูกฟอสนะครับเดี๋ยวจะจัดชุดนั้นให้ดู แล้วก็เป็นข้อเหวี่ยงตัวนี้ ซึ่ง pattern เดิมครับ กัดถ่วงย้ายน้ำหนักแล้วก็ใช้วัสดุที่มันเป็นทองแดงเนี่ยเข้าไปด้วย ครับแต่ราคาก็จะแพงกว่าตะกั่วแต่ อยากจะแนะนำเลยสำหรับรถทริปรถลูกเล็กที่ต้องการรอบวิดสูงๆแล้วก็ทนทาน จุดหลอมเหลวของทองแดงเนี่ยสูงกว่าตะกั่วเกือบ3เท่า ซึ่งตัดปัญหาไปเลยครับว่า ตะกั่วจะไหล ตะกั่วจะหลุดนะเนี่ยเดี๋ยว EP หน้าจะพาไปดูกรรมวิธีการทำของเจ้าตัวนี้ซึ่งเจ้า3ตัวเนี้ยนะครับ ผ่านกรรมวิธีการผลิตจาก เครื่องจักร CNC ที่มีความแม่นยำแล้วก็กำหนดจุดตก กำหนดมุม นะครับ ได้อย่างแม่นยำเนี่ยชุดนี้นะก็จะเป็น3 stage ครับชุดนี้กับชุดนี้นะครับให้ย่านรอบเครื่องที่ใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกันเลยแต่สิ่งที่เราใส่เพิ่มไปคือ1 material ครับเพื่ออะไรวะ เพื่อไม่อยากให้มัน ต้องตะกั่วไหล ตะกั่วหลุด ตัดปัญหาไปเลยพอรถทิพย์รถแช่ที่กบก็รู้อยู่ว่าแช่ก็ไม่พักนะยกกระแพ้แช่ก็พักนะฉะนั้นนี่เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆของความแข็งแรงในท่อนช่วงล่าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแวะมาจะบอกให้เลยว่า จะซื้อเวอร์ชันไหนก็แล้วแต่นะครับเวอร์ชันนี้สำหรับคนงบน้อย ไล่สลักเบาแล้ว นะครับสามารถเลือกก้านได้ตั้งแต่ก้านไต้หวัน สำหรับรถรอบน้อยๆครับก้านไต้หวันตัวนี้ รับไหวไม่เกิน 11,000 รอบนะ เนี่ยหัวเรียบๆเลยลูก57หัวเรียบๆเลยเนี่ยเหมาะกับชุดจุ๋มจิ๋มมาก 2J เนี่ยใส่ได้เลยแต่สำหรับคนที่อยากจะไล่ที่มันเป็น material เป็นลูกหัวนูขึ้นมานิดนึงแต่ก็ยังไม่ต้องการรอบมากสามารถเลือกเป็นก้านฟอสได้ อันนี้ก็ราคาก็ไปทักเอาหน้าเพจเอาเนี่ยเวอร์ชันนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าเฮ้ยผมไม่ตัวนี้ว่ะเนี่ยตัวนี้มันชัวร์ ใช้ดี หรือว่าจะเป็นก้านแท้ก็สั่งได้เอาเป็นว่า FC เลือกก้านได้นะครับ แล้วส่วนตัวเนี้ยชุดเนี้ย ผมแนะนำเลยว่าอย่างน้อยขอเป็นก้านแท้หรือก้านฟอสเลยเพราะมันเป็นชุดที่ FC หรือลูกค้าต้องการความเร็วเยอะ รอบเครื่องเยอะนะครับแล้วก็ ต้องซับ material ดีๆ นะเรื่องก้านขาด เนี่ยก้านขาดมันไม่ได้ขาดเชียวหรอกครับแต่เวลาเราแช่ซ้ำแซะนานๆแล้วเนี่ยถ้า material มันต่ำลูกปืนล่างล็อกก็มีโอกาสก้านขาดนะฉะนั้นแนะนำเป็นก้านแท้หรือเป็นก้านตรงนี้ก็ได้ นะ ก็ เพิ่มความปลอดภัยครับก็เป็น3 stage ที่เฮงสุพรรณ test ทดสอบจริงๆนะครับตั้งแต่ตอน2รุ่นเนี้ยใช้ได้เลย57กับ59นะใช้ได้57 59ชักเดิมก็จะมี ถ่วงไม่ถ่วง วัสดุ สลักเบาและเลือกก้านเป็น option ให้นะครับแล้วก็ลูกปืนข้างข้อ9เม็ด ก็มีแต่ตรงนี้ไม่มี เดี๋ยววันหลังหยิบให้ดู โอเคนะก็ลองเลือกดูครับว่าตรงไหนเหมาะกับการใช้งานของคุณตรงไหนเหมาะกับ budget ที่คุณ จ่ายได้แล้วก็ตรงไหนที่เล่นแล้วสนุกนะสำหรับคลิปนี้ ถือว่าเต็มที่กับสาวกชักเดิม ยังไงก็ เจอกันนะที่ก่อ รู้เรื่องเดี๋ยวคลิปหน้าทำตัวไหนกดติดตามไว้ด้วยถ้าใครอยากรู้รถแข่งมันต่างกันยังไง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังโอเค